วันนี้นะคะ พาทุกคนมาเยี่ยมชม โครงการ VIVE กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ราคาเริ่มต้นที่ 68 ล้านนะคะ โครงการนี้จะมีบ้านไซส์เดียว แล้วก็มีจำนวน 73 แปลง ที่ชอบมากๆคือตรงนี้เพราะว่ามีโซน double door นะคะ ที่จะทำให้รูปบ้าน private มากขึ้น โครงการนี้มีส่วนว้าวหลายโซนมากเลยนะคะทุกคน เข้ามาชมเนี่ย เดี๋ยวจะมีโซนที่เปิดประตูออกมา ตรงนี้นะคะ จะโชว์ให้เห็น ห้องรับแขก บ้านตัวอย่าง แต่งอลังการมาก ตรงโซนครัวเนี่ยเขาให้มาแบบนี้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ ไฟ ตู้ เป็นบ้านเปล่าก็จะให้มาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะจัดเป็นโซนทานข้าว โซนรับแขก วิวก็จะเป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ โครงการนี้เป็นบ้าน 3 ชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของชั้น 3 ตรงนี้จะตกแต่งเป็นห้องออกกำลังกายเล็กๆ อันนี้เป็นห้องนอนด้านบนค่ะ จะมีเป็นเหมือนแบบว่า กึ่งๆเหมือนคอนโดหลายๆอันเล็กๆอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียว อันนี้เป็นห้องนอน master นะคะ และอันนี้ก็ว้าวมากอีกอันนึง เป็นส่วนของ walk-in closet ในห้องนอน master ค่ะ ดูสิคะทุกคน แทบจะอยู่ใน ห้องนอนได้ทั้งวันเลย ตกแต่งมาอย่างจัดเต็มเต็มที่เลยนะคะ บ้านทุกส่วนของโครงการนี้ใช้ได้จริงหมดเลย ห้องน้ำ private มาก ทุกส่วนก็จะมีโซนสีเขียวสอดแทรกอยู่ อันนี้เป็นห้องน้ำ master นะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นตัวห้องนอนชั้น 2 ห้องนอนทุกห้องนอนเนี่ย อยู่ได้สบายๆเลยนะคะ ทุกคนมี เป็นโซน private ของตัวเอง ห้องน้ำก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ห้องนอนชั้น 2 ห้องนี้จะเป็นห้องที่มองไปเห็นวิว glass house นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของวิว glass house จะให้มาเป็นห้องเปล่าๆนะคะ บ้านจริงเราสามารถตกแต่งได้เลยว่าเราอยากได้เป็นบ้านแบบไหน โครงการจะติดถนนใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ตกแต่งเป็นห้องแบบว่าเหมือนห้อง ไว้ enjoy กับสังสรรค์กับเพื่อนๆ ทุกโซนนี้แบบสวยงามอลังการ ตะลึงมากเลยค่ะ